รักที่แม่กลอง feedback เป็นยังไงบ้างตอนนี้
กระแสแบบ
กระแสเหรอครับ
ใช่คนยังลงเรื่อยๆเลย
ก็ตอนนี้ก็นิยมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็4,100,000แล้วที่ไปดูมา
อืม
ดีใจมากที่คนเอาไป cover เยอะขนาดนี้โอ๊ยอันนี้เล่าไปหลายรอบแล้วนะว่าคน cover เยอะ
อา
ใช่
ดีใจมากพูดไม่ออก ตอนนี้ก็มีประมาณ 2-3 คนแล้วครับ ที่เอาไป cover ใหม่ล่าสุดครับ ดีใจมากที่พี่ๆเขาเอาเพลงเราไป
อืม
cover ทั้งที่เราก็เป็นเป็นแฟนคลับพี่เขาใช่ครับ
แฟนคลับเขาอืมแต่ที่มันเป็นกระแสเลยพี่ท็อปนารากรเห็นไหมอันนี้ก็คือ
ใช่ครับ น่าจะ1 ล้าน
ใช่
อื
ใช่
เป็นยังไงบ้างประสบความถือว่าประสบความสำเร็จไหมกับเพลงนี้
มๆ
ประสบความสำเร็จกับเพลงนี้มากครับเป็นเพลงแหวกแนวปกติ สมมุติถ้านักร้องใหม่ที่เข้ามาเขาจะเป็นเพลงแบบวอนแฟนอะไรประมาณนี้เนาะแต่อันนี้มันแปลกๆเป็นปลาทูแม่กลองอะไรประมาณเนี้ย
เออแล้วเราก็ได้
อืม
อาจารย์บิ๊กก็เก่งมาก
ฉายานี้มาด้วย
อืมจนได้
ใช่เป็นฉายาปลาทู
มา จนได้ฉายาว่าแบบ
น้องปะทู
มาน้องปลาทูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันมีท่าด้วยใช่ไหมคะท่าไหนนะ
ใช่ มันเป็นท่าชี้แบบเอาบัตรนี่พี่จะสอนอะไรประมาณเนี้ยเพราะเขาเป็นคน
อา
สมุทรสงครามพูดอีสานไม่เป็นไงแล้วก็
อืม
มานี่พี่อยากพูดเกี่ยวกับไทยพูดเป็นไหมพูดเป็นไหม
อาอือๆๆๆ
เห็นว่าจะมีแบบว่าภาคสองด้วยกับปลาทูแม่กลอง
<laughs> ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วลูกได้คุยรายละเอียดอะไรบ้างเห็น
ยังครับยังไม่ได้มีรายละเอียดเรื่องเพลงใหม่ของเอิ้นสั่งสาวแม่กลอง
อืม
อือๆๆๆๆๆ
แต่ได้ชื่อเพลงมาแล้ว
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวเราซ้อมสักแป๊บแป๊บหนึ่งครับ
อืมแล้วอย่างล่าสุดซิงเกิลใหม่ของเราด้วยเป็นยังไงบ้างอันนี้
ใช่ครับ จากใจซีแกรมครับ
ซีแกรม อันนี้มันเป็นถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคุณครูก็เอา แบบแบ่งแบบเยอะมากเป็นฉากฉากหรือ MV เยอะมากเพราะ
จากใจซีแกรม
ครับ
อันนี้ก็ feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็200,000แล้วครับดีใจมากที่ยอดวิวเยอะขนาดนี้เพราะ
อืม
ตลก MV ตัวเองได้
อืม
ผมก็ยังไม่ตัดกระเซาะกระเซิงเพราะตอนนั้นตื่นขึ้นมาครูบอกว่า มาแม่มาแม่แบบเราก็ไปงานเพิ่งมาแล้วก็มาถ่าย MV อะครับ ก็ แบบก็แอบเหนื่อยแต่เราก็ทุ่มเทกับงานตัวเองครับเพราะเรามาเลือกมาด้านนี้แล้วเราก็ทำที่ตัวเองชอบไม่ได้ครับ
อืมมันมีภาพหนึ่งที่เหมือนเขา
จริง
cap มาลงอะที่แบบน้องซีแกรมใน MV เพลงเห็นบ้างไหมคะในชุดแบบที่แบบสะลึมสะลือเหมือนตาอยู่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเป็นชุดที่บ้านนอนอยู่
อืม เออ อืม
เพราะหลังจากที่ถ่ายเทคเช้าเสร็จก็ขอคุณครูว่า หนูขอกลับไปนอน คุณครูก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปถ่ายอีกประมาณ2-3เทคนี่แหละครับ ก็ตื่นขึ้นมาน้ำลายไหลย้อยอยู่ขนาดนี้ แล้วอันนี้มันตรงเวลาพอดีก็คือครูโทรมาพอดี แล้วครูมาถึงบ้านพอดีแล้วตัวเองตื่นพอดีก็แบบอึ้ง อ่ะ
ๆอันนี้เราถ่ายที่บ้านด้วยใช่ไหมเป็น
อืม
ใช่ครับ
บ้านเราเองใช่ไหม
ใช่ครับ ก็หลายเทคอยู่กับย่าก็ไม่เคยลองแบบถ่าย MV อะไรย่าก็ไม่เคยทำ
อืมตอนนี้มีเงินให้
ครับ
ย่าในการใช้ต่างๆเยอะมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับที่หาเงินได้แบบด้วยตัวเองที่ตัวเองกำลังเด็กๆอยู่ ครับ
อืม
แต่เด็ก แต่ก่อนเขาก็จะเรียนเฉยๆไม่ได้มาออกมาทำงานอะไรแบบนี้ครับแต่ชอบร้องเพลงก็เลยมาทำงานร้องเพลงหางานร้องเพลงครับ
จริงๆแล้วตอนนี้แบบเราเริ่มแบบมองเห็นอนาคตตัวเองอยากจะไปในเส้นทางไหนลูก
อยากไปเส้นทางหมอลำครับ ร้องเพลงชอบร้องเพลงครับแต่ที่ไม่ได้ก็คือสตริงลูกทุ่งเอ้ยลูกทุ่งได้อยู่ก็ประมาณ2-3เพลง ประมาณ2เพลงที่ครูให้ไปแข่งก็คือลูกทุ่งได้แค่นี้ครับ
อืม
เพราะ ทุ่งกระจมทองอะไรเนี่ยสาวเพชรบุรีไปเอื้อนคือเหมือนหมอลำตอนสุดท้ายได้ที่หนึ่งอึ้งมาก
<laughs>
ทุ่งกระจมทองได้ที่หนึ่ง
เออ
อืมอืม
จริงๆแล้วเราก็เป็นสายกิจกรรมใช่แล้ว
ใช่ครับ
เราเขาเรียกว่าอะไรพอเราเข้ามาหาเราเข้ามัธยมอย่างเงี้ยจะมีแบบว่า จะเป็นนักร้องของโรงเรียนเป็นอะไรอย่างงี้ไหมมีได้สอบได้อะไรอย่างงี้ไหมลูก
ก็มีบ้างครับสมมุติถ้าเป็น
มีโควต้าไหม
ไม่ได้แบบไปสอบเข้านะครับเป็นเรียนโรงเรียนที่บ้านครับหาโรงเรียนที่ง่ายๆที่แบบไปไหนมาไหนได้ผอ.ให้อะไรประมาณเนี้ยครับสมมุติถ้าเรามีงานด่วนก็คือขอให้มันแบบหาโรงเรียนที่มันของ่ายๆก็คือแถวบ้านครับ ก็ไปขอคุยกับคุณครูเรียบร้อยแล้วเหลือแต่แค่ไปยื่นใบแล้วก็
อันนี้เป็นโรงเรียนแถวไหนเป็นโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไร
เป็นบ้านเลยครับโรงเรียนสาวัตถีพิทยาศาสตร์
อ๋อ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ปัจจุบันก็คือเรียนอยู่โรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีลาดลังสลิด
เป็นโรงเรียนที่จะเข้ามหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาส
ใช่ครับ
อืม
เพื่อนบอกว่าอยากให้ไปเรียนโรงเรียนนี้ก็ยอมครับเพราะ หาโรงเรียนที่มันแบบ ยังไงอะ ไปงานง่ายอะไรประมาณเนี้ยแบบลาไม่แบบวุ่นวายอะไรประมาณเนี้ยครับ
เพราะว่าเราก็ต้องทั
แม่กับย่าล่ะยัง้
งเรียนด้วยทั้งทำงานด้วยเราก็
ด้วย
ครับ
อยากได้โรงเรียนที่แบบให้โอกาสด้วยใช่ไหม
ใช่ครับสมมุติถ้าเราไปแบบโรงเรียนใหญ่ๆที่ครูเคยเล่าให้ฟังมันเป็นแบบโรงเรียนใหญ่ๆสมมุติถ้าครูเราไปขอครูคนนึงคุณครูให้แล้วอีกคนครูคนนึง
ไม่ให้
ไม่ยอมให้เราไป
มันจะ
มันก็
ยาก
ทั้งที่พูดมาแล้วว่าโรงเรียนนี้เขาจะให้แต่แบบอีกคนนึงไม่เห็นด้วยอีกคนนึงเห็นด้วยมันก็ไม่ได้ครับแต่ก็หาโรงเรียนแถวบ้านที่มันดี
อ่ะเรายัง
ด้วยความที่อายุน้อยแล้วงี้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยไหมกับการทำงานแบบ
ก็มีเหนื่อยบ้างครับวันนี้ก็ปวดหัวแต่ก็ไม่ยอมแพ้ครับปวดหัวตั้งแต่แต่งหน้าตอนนี้เขายีผมก็แบบปวดปวดนิดนึง
เหนื่อยกว่าเพื่อนบ้าง
ครับก็สู้ครับสู้กับงานนี้
อ่ะเรายังจะอยู่โตเกียวมิวสิกไหมลูก
ก็ ตอนนี้ก็ ยังไม่รู้เลยครับ
มองกล้องมองกล้อง อืม
50 50ถ้าเรื่องนี้ก็ เราจะต้องตัดสินใจเองครับ ก็ต้องรอดูว่ายังไง ตอนนี้ยังพูดไม่ได้เพราะเรายังอยากอยู่ทั้งสองวง
อืม
แต่อย่าเพิ่งแบบ เลือกเลยเลือกเลยมันก็ยังไม่ได้เนาะ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ต้องคุยกับคุณย่าคุยอะไรอีกใช่ไหม
คุยอะไรกับคุณย่าก่อนสมมติว่าแบบหนูต้องไปอยู่วงนี้เลยอะไรแบบนี้แบบเราก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเราก็แบบยังไม่พร้อมอะไร
แต่ตอนนี้เราก็ยังรับงานทั้งสองวงได้
ใช่ครับ
เห็นว่าเดี๋ยวก็มีสลับคิวขึ้นทั้งแสงทั้งแพรวพราวทั้งโตเกียวมิวสิค
ใช่ครับ ละไม่ก็ลำบากอะครับ ที่สองวงก็ต้องมาแยกกันอะไรประมาณนี้
แต่เราก็
แต่ก็รักพ่อแม่ทั้งสองคนครับ